ภายหลังเกิดพายุลูกเห็บตกอย่างหนักที่จังหวัดเชียงใหม่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน วาตภัยและลูกเห็บตก ในพื้นที่ 4 อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่อย่างเต็มที่ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยืนยันจะดูแลประชาชนอย่างดีที่สุด ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สั่งการให้หน่วยงานท้องถิ่นตรวจสอบป้ายโฆษณาและป้ายต่างๆในที่สูงให้มีความแข็งแรง เพื่อไม่ให้ตกหล่นใส่บ้านเรือนจนเป็นอันตรายกับประชาชน
มีการเตรียมการเช่นได้สั่งการให้ท้องถิ่นก็ดูแลพวกป้ายสูงๆตรวจตรานะครับที่จะเกิดอันตรายได้นะครับและแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน
ขณะที่นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้สั่งการให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ นายอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และทุกหน่วยงาน เร่งรัดการให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยเร่งด่วน ซึ่งจังหวัดได้ตั้งศูนย์บัญชาการและช่วยเหลือประชาชน พร้อมทั้งให้ผู้นำชุมชนประชาสัมพันธ์แจ้งข้อมูลข่าวสารการช่วยเหลือ พร้อมจัดหาข้าวกล่อง น้ำดื่ม และของใช้จำเป็นแจกจ่าย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น ด้านกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ปฏิบัติการทำฝนบรรเทาและยับยั้งความรุนแรงของพายุลูกเห็บ โดยนายสุพิษ พิทักษ์ธรรม รองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร รักษาราชการแทนอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร เปิดเผยว่า ตามที่ขณะนี้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยกำลังได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน มีลูกเห็บตกบางแห่งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมถึงในช่วงวันนี้ถึง 22 มีนาคม 2566 อาจมีพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกได้อีกครั้ง กรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ และสภาพอากาศเป็นประจำทุกวัน ซึ่งที่ผ่านมาหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่และพิษณุโลก ได้ปฏิบัติการฝนหลวงภารกิจยับยั้งความรุนแรงของพายุลูกเห็บ ซึ่งเป็นการทำฝนหลวงในขั้นตอนที่ 5 โดยใช้เครื่องบินติดเครื่องมือยิงพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์เข้าไปสลายกลุ่มเมฆที่มีการก่อตัวในระดับสูง และหนาแน่นเป็นผลึกน้ำแข็งหรือลูกเห็บ เพื่อทำให้เม็ดน้ำละลายตกลงมาเป็นน้ำฝน ซึ่งจะช่วยบรรเทาความรุนแรงและความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินได้ สอดคล้องกับการที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนอาจมีพายุลูกเห็บตกลงมาอีกระลอก โดยว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัย รองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่า จากการพยากรณ์อากาศในระยะนี้ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 22 มีนาคม 2566 จะมีพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนอง และลูกเห็บตกอีกครั้ง เนื่องจากกระแสลมตะวันตก โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือที่มีโอกาสประสบภัยดังกล่าวมากที่สุด จึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สิน
สภาพลูกเห็บที่เกิดขึ้นที่ภาคเหนือเนี่ยยังมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะจากนี้วันสองวันนี้ก็จะมีคลื่นกระแสลมตะวันตกที่แรงๆเข้ามาช่วงวันที่ 20 22 นี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ภาคเหนือนะครับ มีโอกาสที่จะเจอพายุฤดูร้อน ก็จะมีพายุเป็นลักษณะฝนฟ้าคะนองเนี่ยลมกระโชกแรงอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วมีลูกเห็บตกเนี่ยยังมีโอกาสได้อยู่ ก็อยากให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศแล้วก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยแนะนำการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติเพื่อความปลอดภัยโดยเผยแพร่ข้อมูลแนะนำวิธีการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติว่าต้องเตรียมตัวให้พร้อมโดยตรวจสอบบ้านเรือนให้ปลอดภัยติดตามสภาพอากาศและศึกษาวิธีอพยพหนีภัยอย่างปลอดภัยพร้อมกันนี้ให้จดจำเบอร์โทรฉุกเฉินประกอบด้วยสายด่วนนิรภัย 1784 เจ็บป่วยฉุกเฉิน 1669 เหตุด่วนเหตุร้าย 191 ดับเพลิง 199 และให้จัดเตรียมถุงยังชีพไว้ใช้ยามฉุกเฉิน อาทิ อาหารแห้ง น้ำดื่ม เสื้อผ้า สบู่ แปรงสีฟัน ยารักษาโรค ไฟฉาย วิทยุ และเอกสารสำคัญ ปิยาพันธ์ยางเทียน รายงาน